สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พากันมาย่างนำคลองไกลจากบ้านหลายหลายพากันมาหาย่างดอกย่างเล่นหาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าว่าซั่นพี่น้องจ้า ต่างพากันมาย่างเล่นจ้ะ น้ำขอกน้ำคลอง เขียวไปเบิด เป็นครึมๆพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นครึมๆหมดนะน้ำไหล ครึมครึมมื้อนี้ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ ขึ้นไปทางนี้ก็เป็นภูเขานะจ้ะทางนี้ภูเขา ออกจากบ้านมาประมาณ30กว่าโลจ้ะนี่ย่างเลาะอันคลองพี่น้องจ้ะคลองน้ำหาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าได้ผักหยังเก่าพี่น้องจ้ะ ฝนสิตกแล้วบัดนี้โอ้ยครึ้มคักพี่น้อง นะย่างเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า สิพาเบิ่งอัน หญ้าเอ็นยืดพี่น้องหญ้าเอ็นยืดเนี่ยตัวผู้จ้ะนี่ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวผู้จ้ะ มีสรรพคุณทางยาว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเว้าก็เว้านำเพิ่นน่ะจ้ะ นี่เป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง ตัวผู้สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะตัวผู้นี่ สิเป็นใบแหลมๆยาวๆจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าว่าเอาไปแกงอันเอาไปแทนอันยานางได้ว่าซั่นเอาไปย่องแทนยานางแกงหน่อไม้ได้ว่าซั่นพี่น้องเนี่ยหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตัวผู้จ้ะนี่ เอ็นยืดตัวผู้ว่าซั่นนี่ งามนี่หญ้าเอ็นยืดตัวผู้พี่น้อง เพิ่นว่าเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าบ่เคยกินจักเที่ย เห็นผ่านหูผ่านตาอยู่พี่น้องเห็นเขาเจ้าเว้ากันดอก ว่าเอาไปเฮ็ดแทนน้ำยานางได้ สิหาเบิ่งอันตัวแม่พี่น้องบัดนี้ตัวเมียบ่อันนี้ตัวผู้หาเบิ่งตัวเมียบัดนี้พี่น้องจ้าไปย่างนำกันจ้า มื้อนี้บ่ได้หยังก็สร้างนะพี่น้องพากันตั้งใจพากันมาเที่ยวมื้อนี้จ้า เป็นวันหยุดตั้งกันใจมาเที่ยวจ้ะพู้น ขึ้นไปข้างโน้นพู้น ตั้งใจพากันมาเที่ยวก็เลยพ่อกับลูกนั่งกินอาหารอยู่พุ่น <laughs> แม่ก็เลยมาเลาะทรายคลองบัดนี้ โอ้ยพุ่นนะ มึงดอกฟันสิงโตเลี้ยงอามลามพี่น้องจ้า นะ ดอกฟันสิงโตเนี่ยจ้ะ เลี้ยงอามลาม แม่นไปเบิดพี่น้อง เห็นผักหยังก็สิเก็บพี่น้องมื้อนี้นะ <laughs> ตั้งใจพากันมาย่างเที่ยวมานี่ ขับรถมา เป็นวันหยุดนะมื้อนี้ วันหยุดของเพิ่นพามา เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานพ่อใหญ่ฝรั่ง ได้ผักหยังก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา แม่พาย่างเที่ยวจ้ะ ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่เด้พี่น้องหญ้าเอ็นยืดนะ หญ้าเอ็นยืดของตัวเมียน่ะพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียจ้ะ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ตัวผู้ นี่ตัวผู้จะเป็นจั่งซี้ใบจั่งซี้ใบยาวๆจั่งซี้ล่ะ อันนี้ของตัวเมียจ้ะ เอ็นยืดตัวเมีย แต่บ่เก็บดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อจ้ะ เขาเจ้าว่ามีสรรพคุณทางยาหลายหลายเด้อตัวเมียนี่พี่น้องนี่ เป็นตัวเมียจ้ะนี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อมีแต่ต้นงามๆพี่น้องจ้ะ นี่ เอ็นยืดตัวเมียว่าซั่นเพิ่นว่านี่ แม่นเบิดพี่น้อง จ้ะแม่นเบิดตัวเมียจ้ะ จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะ มีแต่เขาเจ้าว่าอั่นเป็นยาเป็นเอาไปเฮ็ดอันอิหยังก่อนชาดื่มซื่อๆจ้ะบ่เคยดื่มจักเที่ยพี่น้องแต่หันเห็นผ่านหูผ่านตาอยู่ดอกจ้ะ ไปย่างไปนำกันพี่น้องต่างย่างเที่ยวเล่นมื้อนี้พาครอบครัวมาเที่ยวเล่นจ้ะย่างเล่นนำคลองนำหยังไป งามงามพี่น้องเนี่ยตัวเมียเป็นจั่งซี้ล่ะนี่เพิ่นยังบ่ได้ออกดอกเนาะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียตัวผู้เพิ่นสิใบแหลมๆนี่ตัวเมียว่าซั่น ไปย่างไปนำกันอีกพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งชัดๆพี่น้องนะ ศึกษาไปนำกันพี่น้องจ้า หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนี่เนาะ ตัวผู้เพิ่นสิใบแหลมๆนั่นล่ะแม่นอยู่ดอกแต่สรรพคุณทางยาหลายเพิ่นว่าตัวเมียนี่ หญ้าเอ็นยืด งามๆนะ แม่นเบิดนี่พี่น้อง แม่นเบิดนี่นะ เขียวขจีไปหมดทุ่งไร่ทุ่งนา ขึ้นไปทางพู้นเป็นภูเขา เขียวๆพู้น เป็นหมู่บ้านขึ้นข้างบนพู้น เมืองนี่ก็จักว่าเมืองหยังบุก็ลืมถามพ่อใหญ่ฝรั่งเบิ่งพี่น้อง คนเขามา ย่างเล่นย่างเที่ยวหลายหลาย สายน้ำ ย่างเล่นพี่น้องบ่ได้ผักได้หญ้าก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามื้อต่างพากันมาย่างเล่น ดอกฟันสิงโตก็งามงามพุ่นนะ งามคักงามแน่ ดอกฟันสิงโต ช่วงดอกฟันสิงโตออกหลายเด้พี่น้องพุ่นนะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ งามงาม เลี้ยงอามลาม ย่างเล่นน้ำคลองน้ำพี่น้อง <laughs> ดอกฟันสิงโต งามคัก มันก็แม่นน่ะ หญ้าเอ็นยืด ตัวเมีย งามอยู่ใกล้คลอง ดอกฟันสิงโตก่อนี่งามคักเนาะโอ้ยตอนซ้อน งามคักงามแน่มันอยู่ใกล้คลองพี่น้อง แม่น้ำไหล พูนไปพุ่นก็เป็นหมู่บ้านอีก ก็เจ้าถีบจักรยานเที่ยวกัน น้ำไหลไปซีดเบ็ดเนาะ <laughs> บ่มีกระดาษบ่มีใบอนุญาตซีดเบ็ดตกปลา <laughs> ได้แต่เบิ่งได้แต่อ่อนซ้อนซื่อๆพี่น้องจ้ะ <laughs> เบิ่งผักเสียนพี่น้อง หลายคักหลายแน่พุ่นนะ แม่นเบิดมีแต่ผักเสียนจ้ะพุ่นนะ ผักเสียนนี่ผักเสียนพันธุ์ขาวดิพี่น้อง เก็บเอาจักหน่อยกันจ้ะ ผักเสียนพันธุ์ขาว เพื่อไปแกง งามไหม ย่างไปย่างมา ก็มาพ้อผักเสียน เสี้ยนพันธุ์ขาวดอกมันกำลังขึ้นพี่น้อง แม่นเบิดจ้ะ เก็บเอาจักหน่อยกันพี่น้องงามให้ อันนี้เพิ่นเป็นผักเสี้ยนพันธุ์ขาวเด้บ่เป็นพันธุ์อันสีแดงๆที่เคยไปเก็บที่ลงคลิปสองคลิปพี่น้องคนละอย่างจ้ะ เก็บเอาจักหน่อยกันบ่น้อยละ <laughs> เก็บเอาหลายเติบ <laughs> ปีนี้พันธุ์นี้ยังบ่ได้กินอยู่จ้ะ ไปคั่นส้มกินกัน พันธุ์นี้ยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องจ้ะ พันธุ์สีขาวนี่ แม่นเบิดพี่น้องพุ่นนะ พันธุ์สีขาวในดอกพุ่นนะ ไปคั่นส้ม กินแต่พันธุ์สีแดง พันธุ์สีนี้ยังบ่ได้กิน พันธุ์สีนี้ก็แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บอีกอย่างหนึ่ง พันธุ์ขาวอันนี้ แม่นไปเบิดพี่น้องจ้าพุ่นนะ แต่ป่าผักเสี้ยน นี่แต่ป่าผักเสี้ยนพี่น้องจ้า ไปเบิ่งนำกันต่อพี่น้อง เก็บเอาอีกตื่มกัน ผักเสี้ยนพันธุ์สีขาว งามคักพี่น้องจ้า ใบไม้เนาะ แต่ผักเสี้ยนป่าเนี่ย <laughs> มากันมาย่างเล่นย่างเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้นะ วันหยุด พ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นพามาย่างเล่น ต่างย่างเล่น ได้ผักหยังก็เอา ได้ผักเสี้ยนหลายๆ พี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้พากันมาย่างเล่นตามกอกตามคลอง <laughs> ย่างเล่นไปได้ผักเสี้ยนจ้ะ พุ้นนะ มีแต่ป่าผักเสี้ยนนี่พี่น้องพุ้นนะ แม่นเบิดพุ้นนะ จะไปเฮ็ดหยังกินยังบ่รู้ ฮอดบ้านซะก่อน <laughs> ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า <laughs> อ่อนซ้อนผักเสี้ยนพี่น้อง <laughs> ผักเสี้ยนพันธุ์นี้พันธุ์ขาวเด้อจ้ะ บ่คือพันธุ์ก่อนหั้นพันธุ์แดงๆ จ้ะ อันนี้พันธุ์ขาวพี่น้องจ้ะ อดใจบ่ได้ก็เลยเก็บ <laughs> เว้าแล้วก็เว้าอีก พากันมาย่างเที่ยวย่างเล่น <laughs> นำตามกอกตามคลอง ก็เลยเก็บเลยพี่น้อง มีแต่ผักเสี้ยนจ้ะพุ้นนะ งามคักผักเสี้ยนจ้ะ ไปแกงอ่อม <laughs> เท่านั้นล่ะแกงอ่อมหรือสิเอาไปคั้นส้ม เพราะว่าพันธุ์นี้ปีนี้ยังบ่ได้กินพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกินอีก แต่ก่อนก็กินพันธุ์นี้ล่ะนี่ ไปเห็นนั่นคลิปก่อนหั้นพันธุ์สีแดงเนาะจ้ะ คนละอย่างจ้ะ ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ซ่อน <laughs> งามคัก ผักเสี้ยน เก็บให้เบิ่ง ดังตอบๆ พี่น้องจ้า ผักเสี้ยน สวัสดีจ้า สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งจ้า